ณสุข
การดูข้อมูลเนี่ยมันมีข้อมูลต้องดูหลายมุมอย่าเชื่อข้อมูลมุมใดมุมหนึ่งและท่านตัดสินเลยอันที่สองท่านจะฉีดไม่ฉีดท่านต้องดูตัวเองด้วยมันเหมาะกับท่านไหมอย่างเช่นถ้าท่านเป็นคนที่มีโรคภูมิแพ้อย่างรุนแรงมันก็จะมีความเสี่ยงขึ้นแน่นอนถ้าเทียบกับคนทั่วไปสองเป็นโรคร่วมและรุนแรงอยู่ในตัวหรือเปล่าซึ่งเรารู้ว่าโรคร่วมที่รุนแรงอยู่ในตัวเนี่ยจะทำให้โรคมันรุนแรงหรือว่าติดเชื้อในตัวรุนแรงและมีอัตราตายสูง
ประสิทธิภาพวัคซีนโควิดต้องมีสองช่อง
เราดูสองอย่างนะวัคซีนเนี่ยคนเข้าใจผิดส่วนใหญ่จะบอกดูอันเดียวไม่ใช่นะหนึ่งป้องกันการเกิดโรคหรือป้องกันไม่ให้เป็นแพร่เชื้อต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนตัวไหนที่บอกประสิทธิภาพประสิทธิผลอันนี้ได้นะครับเพราะมันยังต้องทำให้ครบตามเวลาที่กำหนดคือหนึ่งปีก่อนมันถึงจะบอกได้แต่คนเข้าใจผิด
แต่ตอนนี้เรารู้กันแค่ช่องเดียว คือช่องสอง
ตอนนี้ที่บอกได้ผล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คืออันที่สองครับเป็นเป้าอันที่สองของการฉีดวัคซีนก็คือป้องกันไม่ให้เกิดอาการรุนแรงและลดอัตราตายซึ่งอันเนี้ยมันเก็บข้อมูลไม่ต้องรอครบหนึ่งปีมันบอกได้เลยเพราะว่าเรารู้ว่าหลังฉีดวัคซีนเนี่ยโดยเฉลี่ยสี่สัปดาห์นะครับภูมิต้านทานขึ้นและออกฤทธิ์ได้แล้วเพราะนั้นเขามีข้อมูลเบื้องต้นตรงนี้อยู่เพราะนั้นตอนนี้ต้องให้เข้าใจว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่การป้องกันการติดเชื้อไม่ได้ป้องกันการแพร่เชื้อนั่นคือเป้าที่หนึ่งแต่เป็นการบอกเป้าที่สองครับลดอาการเจ็บป่วยรุนแรงลดอัตราตายครับเป้าสองหมดเลยไม่ว่าไฟเซอร์โมเดอร์นาแอสตราเซเนกาหรือของไซโนแวค
แล้วจริงๆใครควรฉีดก่อนครับ
คือผมอยากให้ดูบริบทตัวเองนะถ้าหนึ่งคุณเป็นคนซึ่งไม่ได้ใช้ชีวิตที่จะต้องออกไป contact กับคนมากมายโดยลักษณะการทำงานอยู่ในที่ทำงานซึ่งไม่ได้มีต้องสัมพันธ์กับคนอื่นมากหรือทำงานที่บ้านเป็นหลักซึ่งมีกลุ่มนี้มีเป็นล้านคนนะตอนนี้ ถ้าจะไม่ฉีดผมว่าโอเคเพียงแต่ว่าต้องใช้มาตรการทางสาธารณสุขนะครับให้เต็มที่ปกป้องตนเอง ผมว่าโอเคเลย ความเป็นผมและอีกงานหนึ่งนะแม้ฉีดมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจะป้องกันได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะย้ำก็คือว่าการปฏิบัติตัวตามมาตรการสาธารณสุขใส่หน้ากากตลอดเวลามี social distancing ล้างมือบ่อยๆใช้แอลกอฮอล์เจลนะครับจะต้องทำตลอดนะครับ นี่คือวัคซีนธรรมชาติตัวจริงเลยครับที่จะป้องกันได้จริงๆครับ
อายุเท่าใดที่ต้องฉีดครับ
ถ้าเราไปดูข้อมูลทั่วโลกเนี่ยที่รับรองกันทั่วโลกเนี่ยถ้าต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยเราไม่ฉีดเพราะไม่มีข้อมูลเราไม่เคยฉีดเลยในต่ำกว่าสิบแปดแล้วก็บวกเรามีข้อมูลว่าเด็กนี่นะฮะเป็นนะส่วนใหญ่ไม่รุนแรงและส่วนใหญ่ไม่มีอาการเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีข้อมูลเนี่ยเราจะไม่ให้ฉีดเลยส่วนผู้สูงอายุผู้สูงอายุอย่างที่เรารู้มีข้อมูลว่าถ้าเป็นจะรุนแรงและตายเยอะนั้นอันนี้ก็เป็นเป็นข้อกำหนดทั่วโลกว่าเราจะฉีดกลุ่มนี้ก่อน
แต่บางคนก็บอกให้รอดีกว่า
ที่จริงถ้าโดยหลักการนะประเทศเราประเทศที่ติดเชื้อน้อยมากนะอัตราตายก็น้อยมากนะ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เองอะที่จริงเนี่ยความเห็นผมนะเราไม่ควรจะต้องเร่งรีบเลย เราควรจะรอวัคซีนซึ่ง เขาได้ศึกษาทดลองกันอย่างดีครบถ้วนตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และทางการแพทย์ให้ครบก่อนซึ่งมันก็ไม่ได้ช้าเกินไปประมาณสิ้นปีนี้ก็จะได้ข้อมูลครบถ้วนหมดแล้วก็ได้แต่ถ้าจะฉีดคนกลุ่มเสี่ยงผมว่าฉีดเถอะอย่างบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยควรให้เขาฉีดเพราะเขาเป็นด่านหน้าเขาต้องเจอเขามีโอกาสติดเชื้อเยอะมากและถ้าเขาแจ็คพอตเนี่ยไปอยู่ใน หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วตายเนี่ยมันก็ไม่คุ้มค่ามีคนถามผมเยอะนะถ้ามาจากอุดมจะฉีดไหมผมเขาบอกงี้นะครับว่าถ้าเป็นของแอสตราเซเนกาหรือของซีโนแวคผมฉีดแต่ถ้าวัคซีนที่ทำจาก messenger อาร์ เอ็น เอ ผมไม่ฉีดครับเพราะเรารู้ว่ามันเป็นวัคซีนซึ่งไม่เคยมีมาในโลกนี้มาก่อน
และคำถามสำคัญคือเมื่อไหร่สภาวะแบบนี้จะจบสักที
ว่าเมื่อไหร่ covid-19 จะยุติมันมีสาม option ครับ option ที่หนึ่งก็คือว่าให้มีการติดเชื้อและมีการสร้างภูมิต้านทานเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งโลกโลกมันจะยุติไปเองมันจะแพร่ต่อไม่ได้แหละตอนนี้เรารอตรงนี้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นเยอะมากแล้วมันตายเยอะมากก็มา option ที่สองวัคซีนครับแต่แค่นี้ไม่พอนะครับการมีภูมิต้านทานไม่ได้หมายความว่าจะป้องกันโรคได้ทางการแพทย์หนึ่งบวกหนึ่งไม่เท่ากับสองเพราะฉะนั้นต้องไปดูอันที่สามก็คือว่าเมื่อภูมิต้านทานขึ้นแล้วมันไปป้องกันโรคได้ไหมซึ่งอันเนี้ยจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งปีนะหลังจากฉีดไปแล้วติดตามดูไปถึงจะสรุปได้เรียกว่าเป็นจบเฟสสามจริงๆ
ทั่วโลกมีเชื้อโรคแพร่ระบาด เช่นเดียวกับข้อมูลเท็จที่มุ่งทำให้เข้าใจผิดเรื่องวัคซีน covid-19 ซึ่งอาจทำให้เราพลาดสิ่งที่ดีไปได้นะครับ รู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จกับคลิปพิเศษที่ไม่มีบนหน้าจอทีวี กดติดตามช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม